7,600 โลโอ้โห
7,600 โลโอ้โห
สภาพแบบนี้แล้วสีดำเงาเป็นสีโฉมใหม่เลย
ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิ รออะไร กดดิ
ทำไรอะพี่
ฮะ
ทำไรอะ
อ๋อเปล่า ไฟแม่งสวย
ไม่เป่ายังไงก็ยังเห็นกันอยู่
ไฟมันสวยไฟมันสวย
ไฟมันสวยจีบสิ
พี่เบาอาจีบ <laughs> ไม่ใช่
คนละจีบกันนะ
โอ้โห นี่ผมไม่ได้มาถอดของนะผมไม่ได้ถอดของนะ
ผมยังไม่ได้ถามเลยนะ
นี่ผมไม่ได้มาถอดของหรือว่าอะไร
นี่คุณร้อนตัวนะเนี่ยแต่คุณร้อนตัวนะ
ไม่ใช่ร้อนตัวผมเห็นมันหลวมผมก็เลยไขให้มันหน่อยปรับแต่งให้มันดูดีขึ้น
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าร้านเราอ่ะเวลาซื้อรถเข้ามาอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ติดกับรถเนี่ยเราไม่เคยถอดเลย
เราไม่เคยถอด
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 ครับผมเราไม่เคยถอดเรามีแต่จะให้ลูกค้าทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือว่าของเทียมหรือว่าอะไร
เรามีแต
จะใส่เข้าไป
จะให้ลูกค้าใส่เข้าไปในรถตัวเอง
จะใส่เข้าไปเติมเข้าไป ไม่มีรถ อะไรดูอะไรมันไม่ดีเราก็จะเอาออกแล้วเราก็จะใส่ของดีเข้าไปนะครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้จากร้านทีเอฟบิ๊กไบค์กับ
ครับ แล้วผมนนท์ยิ้มหวานเซลล์ร้านเฮียตี๋จัดให้
ขออนุญาตนำเสนอรถเข้าใหม่3ลำ
โอ้วันนี้ Honda ทั้งนั้นเลยเนาะ
Honda ล้วนๆ Honda ก็บอกแล้วว่าร้านเราแม่งเหมือนศูนย์บิ๊กวิง
Honda นี่จะบอกว่าตอนที่กำลังมารีวิวมีเข้ามาอีก2คันนะ Honda เหมือนเดิม
Honda เหมือนเดิม
ไม่รู้ขยันหามาทำไมจังแล้วไม่รู้
<laughs>
คนหาเนี่ย
วันนี้ผมบอกเลยว่ามีตั้งแต่
คือ
CB650F ตัวโฉมไฟธรรมดานะครับ CB650F โฉมไฟ LED แล้วก็ CB650R เป็นโฉมใหม่ล่าสุด
ครับ
นะครับ เอาเรามาจะมาดูเจ้าคัน น้องแรกๆเลยเอาเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่ดีกว่าเพราะว่าปีคศเขาแบบไอ้นี่หน่อยนะครับเจ้า cb650f ปี
2013 ครับ
2013 นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งก็พองามไฟเลี้ยวโคโซ่นะครับกันสะบัดปีญญานะครับแต่ที่สำคัญเลยผมช็อตเด็ดที่สุดนะครับ โอ้โหนี่เด็ท่อ
ไม่
โอ้โหคาร์บอนแท้นะ
ไม่เด็ดเท่าล้อหรอกล้อสีส้ม
ไม่เด็ดเท่าล้อเหรอโอ้โห
ไม่ร้อนนะแสบตา
แต่นี่เดิน slip-on เนี่ยปลายคาร์บอนเลยนะครับของอะไรเนี่ยคุณนนท์อ่านว่าอะไรเนี่ย
เดวโล
เดวิโลนะครับเป็นรูปตาอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
ตาอีแรงหรือว่าตาอะไรไม่รู้
ของแท้นะเขามี
ของแท้ครับ
นี่มีบา
ครับผมทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งโช้คหลังสังเกตได้นะครับเป็น
โค้ดอะไร
YSS นะครับตัวนี้รู้สึกน่าจะประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับผมท้ายสั้นไม่ใช่แบบแม่เหล็กพับได้นะครับไฟตาแมวมีแล้ว
ครับ
เบาะแต่งแล้วนะครับกันรอยนะครับมีตัววัดโวลต์อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับผมสีดำ
ครับ
เดิม
สีเดิมโรงงาน
สีเดิมโรงงานนะครับผม
จะดูเลขไมล์กัน
ไมเจ้าคันนี้อยู่ที่ อยู่ที่หน้าไมค์นะครับโอ้โหหน้าจอนี่แบบเป็นสีสันแบบสวยงามมากไมค์
เขาทำมาใหม่
27,000 โล
ปกติเราจะเห็นเป็นสีเทาๆนะ
สีเทาอันนี้โอ้โหเป็นสีเหลืองแบบ
อันนี้เหมือน ไปให้เขากลับมาแล้วก็ใส่ลวดลายสีนะ
ใช่ ดูแล้วแบบไอ้นี่มากเลยอะตอแหลมากเลย <laughs>
มันก็เท่ไปอีกแบบนึงนะ
เสียงเครื่องยนต์ ปึ๊บปึ๊บ นะครับ
นุ่มๆอ่ะนุ่มๆ
คือเจ้าของเดิมเนี่ย
โอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ
เนี่ ยมีตัววัดอุณหภูมิหม้อน้ำด้วยนะดูเห็นไหม 47 องศาแล้ว
อ่ะ
ดีหน่อย นะครับได้รู้อุณหภูมิ CBR 650F ปีคศ
2013
13 เปิดราคาอยู่ที่
109,000 บาท
109,000 บาทโอ้โห
ใช่ อันนี้แบบว่าราคาที่แบบว่า 109,000 บาทเอง
ใช่โคตรถูกอ่ะจริงๆผมบอกเลย
ล้อนี่แสบ
นี่ไง นี่ผมบิดน้ำกระจายเลยเนี่ยเป็นไงเป่าไม่แห้ง
แสบมาก แสบแต๊ดมากเลย
เป่าไม่แห้ง เป่าไม่แห้งนะครับรถเพิ่งล้างนะครับเพิ่งลงแล้วก็เพิ่งล้างเลยนะครับแล้วก็เอามารีวิวเลยอ้าวดูคันต่อไปครับเจ้า
ครับ
cb650f ปีคศ
2017 ครับ
2017 นะครับโฉม LED
โอ้คันนี้นี่คือแบบว่าสวยมาก
นะครับคันนี้เป็นสียอดฮิตเลยผมบอกเลยสี
สวยจริง
บอลนะครับหรือว่าสีเทาตัดขีบส้มนะครับดำ
ครับ
นะครับผมมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งหลายรายการนะครับชิวหน้า
กระจก กระจกไฟแฮนด์
นะครับไฟเลี้ยวแต่งนะครับผมไล่ลงมาเลยครับ crash bar สปอตไลท์นะครับสีเสื้อสวยๆงามๆนะครับ พร้อมท่อเดิน slip-on นะครับ2 นิ้วนะครับปลายอาคาปลายดาบของเรายางพอใช้นะครับ ท้ายสั้นยังอยู่นะครับแต่เปลี่ยนไฟเลี้ยวแล้วนะครับ
ครับ
สองข้างนี่คือสีเครื่องนี่สวยๆเลยนะครับผม
เฮ้ยมัน คือจะบอกว่ามันสวยทั้งคันเลยนะพี่นะ
เงาๆมันสวยทั้งคันไม่มีริ้วรอยเลยนะนี่ที่ผมเดินดูมา
ลองเปิดดูสปอตไลท์หน่อย
สปอตไลท์เปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดโชว์หน่อย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เนี่ย เป็น step เป็น step เขาเนี่ย
ใช่อ่ะ
ได้เป็น step เขาแต่ย่างสีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองอ๋อ
สีเหลืองเนี่ยเป็นเพราะกรอบ มันเป็นกรอบแต่ง
ใช่เป็นกรอบแต่ง
ถ้าเกิดไฟมันเป็นไฟสีขาว
คือเราสามารถถอดแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสีขาวได้นะครั่บมาพร้อมที่จับโทรศัพท์ด้วยนะครับมาพร้อมที่จับโทรศัพท์ไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่
ใช ใช่ครับ
13,000 โล
13,000 โล
ครับดูความฟังเสียง โอ้โห โอ้โหบิดติดมือเหลือเกิน
พอแล้วเดี๋ยวข้างบ้านด่าพ่อ
เดี๋ยวข้างบ้านด่านะ
พอแล้ว พอแล้ว
ข้างบ้านด่าเอา CBR 65ไอ้ CB 650F นะครับคศ17 เปิดราคาอยู่ที่
165,000 บาท
165,000 บาท
จริงๆเนี่ย
สีนี้ยอดฮิตนะผมบอกเลย
จะบอกว่าจริงๆเนี่ยเราเคยขาย 159,000
ครับ 159,000
แต่ถ้าว่า ด้วย ด้วย
คือทุนมันมาเยอะทุนมันมาเยอะด้วยแล้วก็
ของนะ ไม่ ของแต่ง
ซื้อสภาพ ด้วยสภาพสวยจริงๆก็คือ
สภาพเนี่ย
คันนี้เฮียสู้ราคามาจริงๆนะครับสู้ราคามาจริงๆเพราะว่าสภาพรถเขาใหม่มากถ้ามาเห็นตัวจริงแล้วจะบอกว่าชอบเลยนะครับคือไม่มีรอยอะไรต่างๆนะครับผม
ใช่ ว้าวมาก ว้าวมาก
มาดูน้องเล็กของเรานะครับคันล่าสุดโฉมล่าสุดของเจ้า CB 650R นะครับปีคศ
2019
2019 เจ้าคันนี้เดินดูรอบคันนะครับผมบอกเลยว่า เดิมทั้งคันนะครับยกเว้นท่อ
เด็ด
นะครับท่อแล้วก็ตัว
พวก
กาดหม้อน้ำนะครับ
สำหรับพวกที่ชอบโมโมเอ้ยไม่ใช่พวกที่ชอบเดิมๆอ่ะถ้าชอบโมโมเนี่ยต้องโทรหาพี่นก
เดิมเดิม เดิม ถ้าชอบโมโทรหาผมเลย
นี
เดิน slip-on ปลายดาบเช่นเดียวกันของ
่
Akrapovic นะครับแล้วก็ท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ ยางเหลือๆคันนี้ยางใหม่มากนะครับยางใหม่มากนะครับ
ครับ
สภาพสวยเป็นสีดำเทานะครับ ฝาทองใช่
รถสวย รถสวยใสมาก
สวยใสแบบออกเดิมนิดนึงก็คือแต่งเสียงท่อให้มันเพราะๆแค่นั้นเอง นะครับ
ดูเลขใหม่
ไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่ 7,600 โลโอ้โห
7,600 โลโอ้โห
สภาพแบบนี้แล้วสีดำเงาเป็นสีโฉมใหม่เลยนะครับ ผมบอกเลย นิ่มๆ เสียงไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ โอ้โห
มา กับเสียงท่อแบบนี้นะต้องเอาคำนี้ไปเลยคำคุ้มที่เขาว่า บิดทีหมีกระพือ
บิดทีหมีกระพือเลยเหรอ
บิดทีหมีกระพือ
บิดทีหมีกระพือเลย
ใช่ ถ้าไม่เชื่อก็ลองมาซ้อนดูสิ
เอา เอ้า
เฮ้ยจะพูดอย่างนั้นไม่ได้พี่แต่เราโดนไม่
ไม่ได้ เดี๋ยว
ได้
แม่งไม่ผ่านชุมชนมารยาทชุมชนอีก
ไม่อยา กเจ็บหมีอย่ายิ้มให้พี่
ไม่อยากเก็บอย่างนี้เอ้าสนนราคาอยู่ที่
189,000 บาท
189,000 บาทกับ CB 650R ตัวปี
2019
2019 นะครับผมสนใจเบอร์โทรศัพท์นะครับเช่นเคยนะครับ 0628352742 จากนกจัดไปร้านเฮียตี๋จัดให้และ
นนยิ้มหวาน
ยิ้มหวานด้วยดิยิ้มหวานต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ